เริ่มต้นกันที่เต้าหู้ยี้ผสมเต้าเจี้ยวจากแบรนด์ Fu Chi ที่มีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่คนรักอาหารจีน ด้วยการผสมผสานของเต้าหู้ยี้ขาวและเต้าเจี้ยว ทำให้ได้กลิ่นหอมพิเศษและรสชาติที่กลมกล่อมย้ายวนใจ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปรุงรสพิถีพิถันในทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มหรือใช้เป็นเครื่องเคียงเพิ่มความอร่อย ซึ่งมีความเข้มข้นแต่ไม่เค็มมากจนเกินไป ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนรักรสชาติที่หลากหลาย ข้ามมาที่ที่สองคือเต้าหู้ยี้แดงจากตราเด็กสมบูรณ์ในราคา สามสิบเอ็ด บาทที่มีชื่อเสียงมากในด้านคุณภาพ ซึ่งเต้าหู้ยี้แดงมีสีแดงเข้มชัด เนื้อแน่นและกลมกล่อมรสชาติไม่เค็มมากทำให้เข้ากันได้ดีอย่างยิ่งกับการทำเย็นตาโฟหรือสุกี้ เรียกได้ว่านี่คือเต้าหู้ยี้ที่ทำให้คนหลายคนหลงรักมาตลอดเวลานาน เพราะใช้งานง่าย และให้คุณค่าทางโภชนาการสูง อันดับสามที่เราจะแนะนำคือเต้าหู้ยี้แดงอ้วงไทเฮงจากตรากิเลนในราคา สี่สิบเก้า บาท ทำจากข้าวแดงอ้างคักและกระบวนการหมักกับเกลือ ทำให้มีรสชาติที่เค็มเผ็ดลงตัว ด้วยสีแดงธรรมชาติที่ไม่มีสีสังเคราะห์ เหมาะสำหรับใช้งานอนหลอกล่อรสชาติหลายเมนูอย่างเย็นตาโฟและข้าวต้ม ที่ไม่เพียงแค่เติมสีสันแต่ยังเพิ่มรสชาติให้อาหารอร่อยขึ้น